สวัสดีเช้าวันอังคารค่ะ ตอนนี้ สิบโมงแล้วนะคะ แปดสิบสี่ องศาฟาเรนไฮต์ แล้วป้าก็เอายายอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วย กำลังจะเอาหมาออกไปข้างนอก เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาหมาออกข้างนอกไปเร็วออกข้างนอกเร็วเร็วเร็วมามามาทำไมวันนี้ช้าฮะ วันนี้ไม่อยากออกไงเรา ฮะไม่อยากออกเหรอ ที่ป้าใส่เสื้ออย่างนี้ใส่กันแดดนะคะ พอหน้าร้อนทีก็จะใส่กันแดดทีนึง ไปเดิน เดินหลังบ้าน ป้ากำลังเอาหมาออกไปข้างนอก คนสวนมารีบวิ่งเอาหมาเข้าบ้านไม่ทันเพราะว่าหมาจะไปไล่กัดเขาค่ะ ปล่อยให้เขาทำงานไปก่อน ดีนะที่หมาอึเสร็จแล้ว พอเจ้าหมาไม่กล้าเห็นเห็นคนสวนมาวิ่งเข้าใส่เขาเลยดีไม่ไปกัดเขาเข้า ถ้ากัดแล้วแย่เลยปัญหาปัญหาเยอะๆเลยค่ะ ถึงเวลาก็เข้ามานอนหลับอยู่ในห้องป้าแล้วค่ะ ทั้งคนทั้งหมาหลับสบายเลยค่ะ ออกแล้วค่ะ พอออกก็ออกพร้อมกันคนกับหมา ดูนะดูนะ ทั้งคนทั้งหมา นั่งรอป้ามองป้าอยู่เนี่ย เพราะว่าสี่โมงแล้วค่ะ ได้เวลาออกไปข้างนอก ป้าจะออกไปรดน้ำต้นไม้ข้างนอก เพราะว่าถ้าอยู่ในบ้านนะ ยายก็จะเดินตามขอของกินค่ะ คือยังไม่ให้กิน ถ้ายังไม่ถึงเวลา <laughs> คือป้ายังไม่ให้ของกินนะคะ ยังไม่ถึงเวลา เพราะว่ายายน้ำหนักขึ้นมากเลย ตอนนี้ร้อยหกสิบพาวแล้ว หมอบอกให้ระวัง แม่กะ พามาดูทั้งคนทั้งหมากินเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่งมุมนี้ เดี๋ยวป้ากำลังจะเดินเข้าห้องดูซิจะตามป้าอีกหรือเปล่า ปกติแล้วป้าเข้าห้อง เขาก็จะตามเข้ามากันด้วยนะ ห้องป้าเนี่ย ต้องบอกว่าสกปรกรกไปหมดเลยอะมันไม่มีทางที่จะทำให้ดีได้ ทั้งคนทั้งหมาแกล้ง ดูเตียงป้าสิ มันรกขนาดไหน ดูเตียงเจ้าแม่กะสิรกขนาดไหน เก็บไม่ชนะค่ะ เก็บยังไงก็ไม่ชนะ เดี๋ยวคนเดี๋ยวหมา เลิกเก็บแล้วปล่อยไว้อย่างนี้ปกติป้าจะไม่ยอมนะเตียงเนี่ย เพราะเตียงป้าจะตึงตึงตลอดเลย ตั้งแต่มาอยู่บ้านนี้เตียงไม่เคยตึงเลยเป็นอย่างนี้ตลอดเหมือนกัน เพิ่งจะเก็บที่นอนเสร็จ มาอีกแล้ว เก็บไม่ชนะ เดี๋ยวคอยดูนะ ยายตามมา <laughs> มาแล้วเห็นไหม ต้องมาโผล่เนี่ยโอเค แดดยังแจ๋อยู่เลยนะคะ หกโมงสี่สิบห้าค่ะ ทำต่อ ป้าว่าป้าจะทำต่อให้เสร็จเนาะ จะเสร็จหรือเปล่าก็ไม่รู้ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ไม่เร่งรีบอะไร ตะข่ายมันมองยากมากเลยค่ะมองไม่เห็นแล้วป้าก็อยากจะให้มัน มันเป็นเส้นตรงมาอย่างเงี้ยนะเพราะว่าถ้าไม่ตรงนะมันก็มันตะข่ายมันก็จะเบี้ยวไปเบี้ยวมา ก็เลยต้องหยุดทำแล้วค่ะ มองไม่เห็นตาคนแก่วันนี้ก็เลยหยุดแค่นี้เลย ตอนนี้กี่โมงแล้วก็ไม่รู้เข้าบ้านแล้วค่ะทุ่มครึ่งแล้วต้องเอายายเปลี่ยนเสื้อผ้านอน <laughs> ยายนอนเร็วนะคะ ทุ่มครึ่งเนี่ยปกติแล้วทุ่มหนึ่งก็จะเปลี่ยนชุดนอนแล้วค่ะตอนนี้ทุ่มครึ่งแล้วเพิ่งจะเข้ามาโอเคค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย